คลิปนี้มีคำหยาบค่ะใครเกินไม่สิบปีกรุณาออกจาก เออออกจากคลิปกูด้วย
ผัดข้าวเย็น ผัดข้าว ไม่ได้ทำอะไร ลูกสาวมันกิน
โมโมยิเจ็บเชี่ยอะไรเนี่ย
ไม่เอาไม่เอา
เออเบาเสียงหน่อย อ้ายกูมาหาผัวไม่ใช่เลยกูมาเรียนอีน่ายนี่เออ โรงเรียนกระดาษเป็นได้ปะวะเฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย เออก็เหมือนนี่นะธรรมดาเรียนนะไม่เดินมาดีๆนะหมุนแม่ง โมโมยิเจ็บใครตอบจะโดนแน่นะ เออ เอออีเป็ดเอ้ยใครวะอืมใช่วะมูฮ่าฮ่าฮ่า กูครับมันไม่ใช่ข้อสอบไม่ใช่เหรอไม่ข้อสอบก็เฮียแล้วว่ะ มึงไม่ดูเลยเหรอชิบหายแล้วสิไม่สิครับรออะไร อืม มันนี่ไอเด็กเปรต เออ ไอ้ชิบหายเฮียว้า กูสอบสอบวิชากูอีกได้ เออ เชี่ยอะไรเนี่ยเชี่ย ไปไปอะไร เอฟพี การสอบมันดีมากนะนะไป อ๋อไป โอ้ชิบหายแล้ว โอ้เรือโคตรคุย นานไอ้อีเชี่ย ไปกู เฮ้ห้องนี้ปีศาจเยอะชิบหายเหี้ย แล้วเขาอยู่เป็นเกรย์ด้วยนะไม่พูดเล่น เปลี่ยนตัว เฮ้ย ชิบหายแล้ว เกย์ เอ้ยอีเหี้ยโอ้ยเหี้ยโดนรังแกไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะตอกมึงเลยเหี้ยเดี๋ยว กูทำตัวไม่เชื่อกูอีกแล้ว What the fuck นี่สิว่ารออะไร เชี่ย อ้าวเรียบเหลี่ยมมากูโดนอีกแล้วกูโง่ปะวะ นี่กูไม่ได้อ่านหนังสือใช่ไหม โอเคกูรู้เลยไม่ได้อ่านจริงๆอ่ะ ช่วยกูด้วยแต่มันกูจะสอบตกเยอะอะไรขนาดนี้เดี๋ยวนะฟังกูอ่านนี่หนาวะ ไม่ ชิบหายแล้วไงกู อืม อ่าอีแค่นี้เอออ่าโอ้โหไอ้เหี้ยโรงเรียนเหี้ยอะไรวะเนี่ยชิบหายแล้วหนีสิทางออกชิบหายแล้วไปดิครับเยอะโอ้ยฮะสวัสดีจ้าอ่ะมันหากูเดียวไอ้นายมึงเป็นตัวอะไรของมึงเนี่ยเรื่องของมึงสิไม่ใช่เรื่องของกูนะหีอันนี้สิครับน้องเลยอ่ะอ่ะมาไอ้เหี้ยชิบหายแล้วโมโมยิเกะไม่ใช่ละชิบหายแล้วไงโอ้ฮ่าฮ่าฮ่าฮะ
What are you doing?